ครับกล่องนี้ก็เป็นพลอยเพทาย รูปหัวใจเจาะ ดูจากความแวววาว ความใสของเนื้อพลอยนะครับ จะสะท้อนแสงขึ้นมาเลยพลอยลักษณะนี้ทำจี้ทำต่างหูทำเครื่องประดับสวยนะครับ ที่เราเห็นนี้ถ้ามีพลอยลักษณะเนื้อใสและสะท้อนแสง แวววาวสะท้อนขึ้นมา เป็นลักษณะพลอยที่เนื้อดีนะครับ เนื้อใสเหมือนแก้วนะครับไม่มี ความขุ่นถ้าพลอยมีความขุ่นจะไม่สะท้อนแสงนะครับเจอไฟจะไม่สะท้อนแสงถ้าพลอยสะท้อนแสงนี่ส่วนใหญ่จะเป็นพลอยเนื้อดีเนื้อแก้วเนื้อใสเนื้อสะอาดนะครับ อันนี้เราให้ดูเป็นพลอยเพทาย บ้านเราพลอยเมืองจันท์พลอยไทยนะครับ ก็เป็นพลอยเก่านะครับเป็นรูปหัวใจเจาะก็ไม่ค่อยมีใครทำนะครับอันนี้เป็นพลอยเก่าที่คนสมัยเก่าทำกันนะครับสมัยนี้ก็ไม่ค่อยเจาะกันแล้วครับ